แม่ขันก็แหยงๆหน่อยนะ เออระวังตัวตลอด <laughs> นี่ <laughs> กลัวแม่แก้วครับอาวุโสกว่านะครับแม่แก้วอาวุโสกว่า แม่ขันสามสิบเอ็ด แม่แก้ว แม่แก้วก็อยู่ประมาณสามสิบห้าครับผมก็เป็นพี่สาวของแม่ขันเนาะ ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับแม่ขันนะครับช่วงเช้านะครับเช้าวัน ที่หก กันยา หกเจ็ด นะครับ วันนี้แม่แก้ว มา เยี่ยมแม่ขัน นี่มาเยี่ยมมาเยือนมาเล่นด้วยเนาะวันนี้มาถูเสา นี่ ถูเสาบ้านแม่ขันมีเสาให้ถูนะแม่แก้วก็ มาถูเสาแล้วก็มากินอาหารด้วยเนี่ยยืนกินด้วยกันเด้อ แต่แม่ขันนี่ก็ระวังตัวตลอดเลยนะ คือแม่แก้วเนี่ย จะหยิกเนาะ <laughs> กลัวแม่แก้วหยิกครับผม แต่แม่ขันนี่ใจดีมากนะ ก็ พยายามเนาะเอาอกเอาใจแม่แก้ว นะนี่ครับ ไม่รู้ว่าจะทำให้แม่แก้วรักได้ไหมนะฮะ นี่ครับดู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 เขาชอบ เขาจะค่อยๆนะฮะ แม่ขันค่อยๆเข้าไปสัมผัสเข้าไป ปลอบนะครับ ก็เข้าไปอ้อนแม่แก้วนะครับดูครับวิธีอ้อนของแม่ขันนะฮะ วิธีอ้อนของแม่ขันกับแม่แก้วนะครับแม่แก้วนี่ มาแบบหยิกมาทีไรหยิกตลอดนะครับดูครับเขาเริ่ม แม่ขันเริ่มอ้อนละ นี่ โอ้โห นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะชนะใจแม่แก้วหรือเปล่านะนี่ครับอือหือ นี่ครับวิธีการของแม่ขันที่จะอ้อนแม่แก้วนะ ไม่รู้ว่าจะเอาชนะใจพี่สาวคนนี้ได้หรือเปล่า มีอาหารให้กินนะ แต่ถ้าหมดอาหารเมื่อไหร่แล้วจะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมั่งเนาะ นี่ครับ เอาไปละทีนี้ <laughs> จะไปไหนละทีนี้ เอาสับปะรดมาให้อีกหน่อยจ้าแม่แก้วบอกว่าขอกินอีกหน่อยขอกินอีกหน่อยคุณพ่อนี่มากับคุณพ่อนะวันนี้ มากับคุณพ่อ ครับของกินหมดแล้วก็มาเล่นดินนะแม่แก้ว นะครับ แม่ขันก็แหยงๆหน่อยนะ เออระวังตัวตลอด <laughs> นี่ <laughs> กลัวแม่แก้วครับอาวุโสกว่านะครับแม่แก้วอาวุโสกว่า แม่ขันสามสิบเอ็ด แม่แก้ว แม่แก้วก็อยู่ประมาณสามห้าครับผมก็เป็นพี่สาวของแม่ขันเนาะ ประมาณนี้ครับ ดูครับตอนนี้แม่ขันก็กลัวนะ <laughs> เออกลัวอะไรรู้ไหมกลัวกลัวพี่สาวหยิกเนี่ย <laughs> ดูครับ ไปหัน ให้คนละข้างเลย นี่ฮะโอ้โห ยืนหันสลับด้านเลยนะ คนหนึ่งไปอีกด้านอีกคนหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง ดูสิ กินให้อร่อยเด้อแม่แก้ว เดี๋ยวแม่แก้วก็จะได้ออกออนทัวร์แล้ว
ตัวพรุ่งนี้นะครับแม่แม่ฝากติดตามด้วยนะครับพรุ่งนี้แม่แก้วจะ on tour นะครับ ท่านใดที่อยากจะเจอแม่แก้วก็เจอกันได้
มีเพื่อนมาแล้วก็แม่ขันก็ กินนะ ตอนไม่มีเพื่อนเนี่ยแม่ขันไม่กินเลยอ่ะ
บุรีรัมย์นะครับ
เป็นยังไงอ่ะ จะให้เพื่อนนอนอยู่ที่นี่บ่ ให้พี่สาวนอนอยู่ที่บ้านไหมแม่ขัน เนี่ย ดูแต่ละคน นี่ครับก็แม่แก้วเนี่ยก็ สูงกว่าแม่ขันแต่สูง กว่ากันไม่เยอะ ก็ประมาณไล่เลี่ยกันประมาณนี้แหละเนาะ แม่แก้วจะสูงกว่านิดนึงเนี่ย แต่ดูแบบนี้นี่แม่ขันสูงกว่านะเพราะว่าแม่ขันเข้าใกล้กล้องกว่า นี่ครับสองสาว สาวใหญ่ทั้งคู่นะ เมื่อไหร่จะมีคู่กับเขาบ้างเนี่ยแม่แก้ว
ก่อนครับหาคะแนนอยู่นะครับ
โอ้โห หาคะแนนยังไม่พอเลย ใจเย็นๆเด้อแม่แก้วคุณพ่อหาค่าดองยังไม่ได้อะ <laughs> เออ เนี่ย แม่แก้วเนี่ย ถ้านี่นะควานลายบอกว่าแม่แก้วเนี่ย น่าจะติดเนาะ ดูครับ ว่าดูดูจากเต้าของแม่แก้วแล้วเนี่ย เหมือนช้างมีลูกนะ เคยมีลูกมาก่อนนะ ดูจากเต้าของแม่แก้วนะ ช้างอายุขนาดนี้นะครับยังมีลูกได้นะครับแม่แม่ เขาอายุยังน้อยอยู่นะ อายุวัยกลางเนาะ อายุยังไม่เยอะ ก็ยังมีลูกมีเต้าได้นะครับ สวยนะครับคชลักษณ์สวยนะแม่แม่แก้วอะ ตัวยาวตัวสูงด้วย ลำตัวนี่ยาวนะ ช้างสองท่อนนะฮะ แต่แม่ขันของเรานี่ช้างหนึ่งท่อนนะ ตัวสั้นๆป้อมๆ <laughs> อ่ะดูซิเลือกด้วยเลือกด้วย มีเลือกด้วย <laughs> มาฝั่งนี้กันบ้าง ลุ้นนะครับพ่อควานก็ลุ้นกันนะครับลุ้นว่าแม่แก้วเนี่ยจะหยิก แม่ขันหรือเปล่านะ เดี๋ยวครับกินด้วยกันก็ลุ้นนะ นี่สูง สูงกว่าแม่ขันนี่ประมาณสัก คืบ
คืบหนึ่งนะครับ
เป็นหุ่นที่สวยงามมากแม่แก้วนะ ยืนกินแบบหลับตาโอ้โหมีความสุขมากมันฟินมากอยู่กับเพื่อนเนี่ย ทั้งสองเชือกเลยแดดอ่อนๆอือหือ
บรรยากาศดี
บรรยากาศมันได้นะครับช่วงเช้าๆเนี่ย
ๆมา
โอ้โห
คงจะดีใจ
แซ่บหลายเด้อแซ่บหลายเด้อ
แซ่บเด้อ
ตอนนี้ก็เอียงหน้าเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วนะครับแม่ขัน
ยุบอะไรแบบ
ก็กลัวนะครับแม่ขันกลัวอยู่
ยุบอะไร
เอาตอนนี้หันตูดให้กันละ เออ
มาอยู่ที่บ้านนี้
คงจะอิ่มแล้วเนาะแม่ <laughs> แม่แก้วอิ่มแล้วนี่แม่แก้ว
แล้วออกไปเล่นดิน
มาเล่นดินแล้วนะครับนี่มาบ้านน้องสาวคนนี้นี่ อือหือ มีของกินมีอาหารให้กินมีดินให้เล่น ความสุขแท้เนาะแม่แก้วเนาะเดี๋ยวอีกหน่อยแม่แก้วก็มีอยู่ที่บ้านของแม่แก้วอ่ะ ขยับขยายไปเรื่อยๆเนาะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า อดทนแล้วก็สู้ช่วยกันช่วยคุณพ่อเด้อแม่แก้วเด้อค้ำคูณให้คุณพ่อ
ได้มาอยู่บ้านแม่ขัน
ให้มีคนเมตตา
บรรยากาศดีๆนะ
ให้มีแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามารักเข้ามาเมตตาแม่แก้วเยอะๆแล้วก็แม่ขันนะ
มากเลยนะครับขอบคุณมาก
ก็ ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
บารมีแม่ขัน
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีสวัสดีครับผม
นะครับ